สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้รีวิวรองเท้านะครับ เป็นรองเท้า Nike Air Uptempo Collab กับ Ambush นะครับ ก็อยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับ รองเท้าอีกหนึ่งตัวที่ผมก็ได้มีการอัปเดตใน Content Sneaker Weekly นะครับ แล้วก็ติดตามข่าวคราวมาอยู่เป็นระยะนะครับ จนถึงวันที่วางจำหน่ายนะครับ ผมก็ทำการลงทะเบียน Raffle นะครับ ที่แอป Carnival นะครับ ก็ไม่แน่ใจที่ได้มานี้เป็นเพราะมีจำนวนน้อย หรือเป็นเพราะไม่มีใคร Raffle นะครับ แต่หลังจากที่ประกาศผล Raffle ก็ผมก็ไม่เห็นว่าทาง Carnival จะมีเอาไปวางจำหน่ายนะครับ ก็ตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าก็ได้มาแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ก็ทำการรีวิวซะหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งคู่ที่ผมดองรีวิวนะครับ ไม่มีเวลาเลยช่วงนี้ยุ่งมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก่อนจะไปดูในส่วนของรายละเอียดของรองเท้านะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามให้กับช่องจะขอบคุณมากๆเลยนะครับ หากท่านเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องของรองเท้านะครับ ก็ฝากช่องเล็กๆ ช่องน้องใหม่ไว้อีกสักช่องหนึ่งละกันครับ เป็นทางเลือกในการนำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับรองเท้านะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้มีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ผมยินดีที่จะตอบกลับทุกคอมเมนต์ทุกคำถามแน่นอน หากผมทราบข้อมูลที่จะตอบให้ท่านนะครับ วันนี้ก็หากไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปดูกันครับโอเคครับ ก็มาดูในส่วนของตัวรองเท้ากันนะครับ Uptempo นะครับ คู่นี้ตรงหน้าผมเนี่ยมีความสวยงามมากเลยนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะเข้าไปพูดในส่วนของรายละเอียดของรองเท้านะครับ ผมอาจจะขอย้อนความนิดนึงนะครับ เป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆ หากใครไม่ทราบที่มาที่ไปหรือว่าอาจจะไม่ได้รู้จักโมเดล Uptempo เท่าไหร่นะครับ ก็จริงๆรองเท้ารุ่นนี้นะครับ เป็นหนึ่งในรองเท้าของบาสเกตบอลนะครับ ในปียุค เก้าสิบ นะครับ ประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ สกอตตี้ พิพเพนนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมของไมเคิล จอร์แดนนะครับ เขาเป็นอีกหนึ่งคนที่ใส่รองเท้ารุ่นนี้จนจนเหมือนจะเป็น signature ของเขาเลยนะครับ ก็คือถ้านึกถึง Uptempo หน้าของพิพเพนก็จะลอยขึ้นมานะครับ ซึ่งในส่วนของตัวรองเท้า Uptempo นั้นปกตินะครับ จะเป็นตัว High ข้อจะสูงนะครับ แต่ตัวนี้เป็นข้อ Low นะครับ ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกเลยนะครับ ที่ Uptempo ทำโมเดล low ออกมาต้องบอกว่าทาง Ambush หรือคุณยูนอานนะครับ ก็ทำการดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็ผมชอบนะครับ เวลางาน collab แล้วมีการปรับดีไซน์ของรองเท้านะครับก็คือมันไม่ใช่เป็นเป็นเรื่องของการแค่แค่เล่นของ colorway เล่นโทนสีหรือเล่น material นะครับแต่อันนี้เป็นการปรับดีไซน์ของรองเท้าด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นตัว low top ที่มี detail หลาย ๆ จุดที่แตกต่างจากรุ่นปกติ เดี๋ยวผมจะพูดเพิ่มเติมในภายหลังนะครับ อ่าตัวนี้ก็ เป็น Uptempo โอเค ประวัติน่าจะพูดไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขอเริ่มต้นนะครับ ที่ตัว กล่องของรองเท้าก่อนละกันนะครับ กล่องของรองเท้านะครับ เบื้องต้นมาในกล่อง ที่ดูสวยงามมากๆเลยนะครับ มีคำว่า Ambush นะครับ กล่องสีเหลืองมีฟอนต์ Ambush สีดำนะครับ แล้วก็งานสติกเกอร์ sizing อะไรต่างๆ ก็เป็น สีดำนะครับ เหลืองตัดดำเนี่ยผมว่ามันเป็นสี colorway ที่เข้ากันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตรง ฝาด้านบนนะครับ จะเป็นลักษณะของโลโก้ Nike ที่เป็นสกรีนใสๆนะครับ เห็นเลื่อมๆสะท้อนแสง อันนี้ผมมองว่าเบื้องต้นนะครับ กล่องดูสวยงามมาก นะครับ ตามสไตล์ Ambush เลยนะครับ เปิดเข้ามาด้านในนะครับ จะมีโลโก้ Swoosh กับโลโก้ Ambush นะครับ อ่า ฟอนต์สวยงามนะครับ สวยงามมาก มันก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับ มันเป็นแค่กระดาษห่อรองเท้า แต่ก็รู้สึกว่าเออเป็น detail ที่มีลูกเล่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรองเท้าจะมีเชือกมาเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ เป็นเชือกสีดำ นอกนั้นก็ไม่มี detail อะไรพิเศษนะครับ มีเพียงแค่เชือก สีดำนะครับ มาให้เปลี่ยนในกรณีที่อยากจะต้องการเปลี่ยนเชือกนะครับ โอเคในส่วนของตัวกล่อง แค่ตามเท่าที่เห็นตรงนี้นะครับ ผมรู้สึกพึงพอใจและรู้สึกว่ากล่องดีไซน์ออกมาสวยงามนะครับ ดูเรียบแล้วก็คู่ใช้คู่สี ได้ออกมาดีนะครับ ดูเด่น เวลาเราเก็บในคอลเลกชันนะครับ แค่เราเรียงกล่องรองเท้าซ้อนๆกันไปเนี่ย กล่องตัวนี้ก็จะเด่นออกมาจากเพื่อนๆเลยนะครับ โอเค ไปพูดกันในส่วนของตัวรองเท้ากันนะครับ ในสายตาผมนะ คือถ้านึกถึง Uptempo แล้วจะดูสวยเนี่ยก็มี Supreme นะครับ แล้วก็ตัว Blue Hoop Pack นะครับ ที่เป็นสีโทนโทนคล้ายๆกับสีโทนชิคาโก้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว โอ จี นะครับ ตัวสี ดำนะครับ ที่ทางพิพเพนใส่นะครับ อันนั้นน่ะจะเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าเห็น Uptempo แล้วจะสะดุดตาอยู่บ้างนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ความพิเศษ ของงานดีไซน์เนี่ยผมถือว่า ผมชอบนะครับ เพราะว่าอ่ะอย่างที่พูดไปแล้วหลายรอบนะครับ ก็คือเรื่องของ low top นะครับ ส่วนส่วนของรองเท้าเนี่ยจะเปลี่ยนไป แล้วก็ในส่วนของตัว โลโก้ของคำว่า Air นะครับ ถ้าเป็นรุ่นปกตินะครับ ตัวฟอนต์ตัว A เนี่ยเขาจะมี detail ที่ลาก มาถึงในส่วนของตัว heel นะครับของตัวรองเท้านะครับ ก็คือมันจะมีดีไซน์ที่ฟอนต์เนี่ยมันจะมีวัสดุที่ เชื่อมกันไปทั้งหมดนะครับ แต่ตัวนี้เนื่องจากเป็นตัว Low นะครับ ตัวฟอนต์เขาก็จะจบ แค่บริเวณ ด้านข้างของรองเท้านะครับ จะไม่ได้ลามไปถึงในส่วนของตัวส้นส้นของรองเท้านะครับ นี่เป็น detail ที่จะมีความแตกต่าง กับตัว High นะครับสำหรับตัว Low ตัวนี้ และก็สำหรับตัวงาน collab กับ Ambush ตัวนี้นะครับ มีการเปลี่ยน detail ของเชือกนะครับ จากเดิมที่เป็นเชือกในลักษณะที่ค่อนข้างเล็กนะครับ เป็นเชือกปกติ แต่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเชือกค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะครับ เชือกนี้ใหญ่มากๆเลย จงใจให้เป็นอีกหนึ่ง detail ที่ดูสะดุดตา จากตัวทรงของรองเท้าที่ดู หนาเทอะทะนะครับอยู่แล้วเนี่ยก็ให้อารมณ์ของตัวดีไซน์รองเท้าที่ดูบึกบึนมากขึ้นนะครับ เนื่องจากเชือกเนี่ย เส้นใหญ่มากๆ และความพิเศษของเชือกนะครับเขาจะมี detail ที่ใส่ตัวสะท้อนแสงนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เห็นได้ชัดในช่วงเวลากลางวันนะครับ แต่ถ้าถ่ายรูปแล้วเปิดแฟลชหรือไฟ lighting ฉาบไปที่ตัวของตัวเชือกรองเท้าเนี่ยจะมีความสะท้อนออกมานะครับ ถ้าถ่ายในช่วงกลางคืนก็จะเห็นชัดมากขึ้นนะครับ ในส่วนของตัว detail สะท้อนแสงนะครับ เบื้องต้นในส่วนของตัวเชือกสีดำเท่าที่ผมดูไม่มีส่วนของ detail สะท้อนแสงนะครับ เดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่งละกัน ไม่มีนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นเชือกสีดำ ผมว่ามันก็จะให้อีกบุคลิกหนึ่งนะครับ แต่ detail ของความเป็นสะท้อนแสงมันจะหายไป นะครับ ตัวนี้ในส่วนของงานคุณภาพต้องบอกว่าเป็นงานผลิตที่ผม ให้ประมาณสี่ดาวนะครับ ค่อนข้างไปในทางที่ดีเลยนะครับ งานคุณภาพ ของงานผลิตความรู้สึกจับ จับและสัมผัสตัวรองเท้าเนี่ยรู้สึกว่าทำออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็มี detail หลายๆ ส่วนที่ดูแล้วสวยนะครับ สวยงามมากๆ เนื่องจากโทนสี เหลืองดำแล้วก็สี เทาตุ่นๆนะครับ สีกากีตุ่นๆตรงนี้นะครับ มันก็ทำให้ดู ดูดีนะครับ ดูเข้ากันดีนะครับสำหรับผมผมคิดว่าเหลืองกับดำมันไปกันได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าจะพูดถึงตัว defect ที่ผมเห็นอยู่บ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ผมตัดคะแนนลงไปนะครับ คือเรื่องของงานสกรีนสีนะครับ เล็กๆ น้อยๆครับ มองด้วยตาเดี๋ยวต้องต้องมองใกล้ๆ ถึงจะเห็นนะครับหากเดินบนท้องถนนนะครับ ไม่เห็นแน่นอนนะครับ detail เล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็คือเป็นการตัวสกรีนสีฟอนต์ตรงคำว่า Ambush นะครับ ที่ส่วนของส้นของรองเท้าสำหรับผมนี่โดยรวมยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ งานกาวไม่มีงานเลอะนะครับ มากมายยังดู สวยงามนะครับ Up Tempo ที่ทำกับ Ambush นะครับ ก็ต้องบอกว่าจากภาพข่าวนะครับ ยังเห็นมี อีกสอง colorway นะครับที่คาดว่าน่าจะมีการวางจำหน่ายภายในปีนี้นะครับก็คือตัว colorway ที่เป็นโทนสีดำเลยนะครับตัวนี้จะให้ mood and tone คล้ายๆกับรองเท้าที่พิพเพนใส่ในปี เก้าหก เลยนะครับ อีกอีกคู่หนึ่งที่ผมเห็นนะครับ จะเป็นตัวโทนสีขาวแล้วก็ตรงโลโก้ ที่เขียนว่า Air เนี่ยจะเป็นโทนสีเขียวนะครับซึ่งตัวนี้ก็ต้อง มาติดตามกันดูนะครับว่าจะมีการวางจำหน่ายออกมาเมื่อไหร่นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งตัวที่ผมไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของราคา resale นะครับเนื่องจากว่าไม่ค่อยเห็นการขายทั้งใน ในส่วนของตัวกลุ่มซื้อขายก็ดีนะครับหรือจะในแอป สะสมก็ดีนะครับราคาค่อนข้างสวิงนะครับตัวนี้ผมยังไม่แน่ใจในส่วนของตัวราคานะครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่หากท่านต้องการโทนเหลืองดำนะครับใส่ใช้งานแล้วให้ความโดดเด่นของการใส่ของรองเท้าเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้ให้คำตอบที่เป็นโจทย์ ที่ดีมากๆเลยตอบโจทย์มากๆเลยนะครับเพราะว่าดีไซน์ทำออกมาได้ลงตัวสีโทนสีลงตัวนะครับและการเป็นข้อเตี้ยของตัว Uptempo เนี่ยการสวมใส่ก็จะสบายขึ้นนะครับรวมถึงฟอนต์ Ambush อะไรอย่างเงี้ยมันดูเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมันขายความเป็นรองเท้าในตัวของมันเองอะรองเท้ามันสื่อสารกับคนเห็นเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพื้นเป็นโทนสีดำนะครับแม้จะแซม โลโก้ swoosh สีเหลืองอยู่บ้างแต่พื้นโดยรวมเป็นสีดำผมคิดว่าการดูแลรักษามันทำความสะอาดได้ง่ายนะครับผมชอบรองเท้าที่เป็นพื้นโทนสีเข้มเป็นการส่วนตัวโอเคครับก็ ในช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวคงจะปิดคลิปด้วยการ on feet ให้ดูนะครับเพื่อนๆชอบไม่ชอบยังไงก็ตามไปดู on feet กันได้เลยนะครับส่วนคลิปนี้ก็หากใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถพิมพ์พูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วก็ขอฝากช่องหากท่านนะครับเป็นคนชอบรองเท้าขอฝากช่องไว้อีกสักช่องหนึ่งเป็นทางเลือกนะครับฝากกด subscribe กดติดตามให้กับช่องกดกระดิ่งให้ด้วยเป็นเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้น่าจะจบด้วยการ on feet เดี๋ยวเราไปดู